เรียบร้อย บอกแล้วอย่าสะกิดจะติดปาก สวัสดียามเช้าทุกคนครับผมก็วันนี้ก็ออกหมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเลาะตีตั้งแต่ เริ่ม เข้าหมายใกล้ๆบ้านแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปทางบ้านสร้างนะครับ ก็ คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับลอกก็ สตีทลิมิเต็ดครับ ส่วน พี อี พี สามช็อคห้าสิบปอนด์ ต่อต่อนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับนี่ ต่อท่อใส่ท่อกันฟัน กันฟันปลานะครับแล้วก็มีถักตรงนี้หน่อยหนึ่งกันมันล่นครับโอเคครับผม เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลุ้นกัน เดี๋ยวเตรียมของกัน เดี๋ยวเส้นเดียวกันเห็นชะโดนะครับลอยตัวเขียวเลย น่าจะลอยแบบใกล้ๆจากภูนะครับน้ำมันดีมากเลยนะครับหมายคลองธรรมชาติ ลองดู อ่ะคาโร่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะครับเมื่อกี้ขี่รถเลยไปแล้ว แล้วขี่วนกลับมานะเพราะว่าไปจอดตรงนู้นไม่ได้หมามันเห่ารำคาญหมานะ ลอยตรงไหนวะ อ่ะลูกคอกนี่หว่า ลูกคอกนะครับ ไม่ตกปล่อยไปนะ เช้าเลย เอาเรื่อง ว่าเราเห็นปลา เราจะกัดยากเอาเรื่องเลยนะ หายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ โอเคครับผม ตีที่สองไม้หายเลยข้อไคโดครับข้อปลาเริ่มเลยแม่ก็สามสี่โลแล้วตอนแรกว่าจะตกปล่อยครับ ตีไปตีมามันหาข้อไม่เจอครับข้อมันหาย ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ ดูสภาพแล้ว ยังไม่มีคนตีนะครับ ยังไม่มีรอยเลย คือถ้าเป็นใหม่เนี่ยนะถ้ามีคนตีนะ เห็นรอยเลย อันนี้ยัง สดๆอยู่เลย แต่ว่าปลามีหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย เอ้ย วิ่งไม่ทัน โอ้ยมันกัดแล้วมันวิ่งเลยนะครับ สงสารไม่ทัน เซ็งเลย โอ้ กัดหัวจังวะ นึกว่าจะกัดเบาๆกัดสงสายไม่ทันครับสายมันตึงแล้วผมก็จะวัดมันก็คลายก่อน โอ้ยกดวิตาบุญก็ไม่ทัน คาบแบบสายตึงเลยนะ อืม เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัด เรียบร้อยตรงสาย โอ้โห ปลาผอมหรือเปล่าวะ โอ้ยผอม โคตรยาวอ่ะ โอ้โหยาวมาก น่าจะเป็นตัวเดิมครับ ตอนแรกมันกัดแล้วมัน ส่งสายไม่ทันนะครับมันจะกัดซ้ำให้เดี๋ยวปล่อยไปครับตัวนี้ ปลาผอมนะครับ โอ้โห ยังยาวเลยเนี่ย ถ้าปลาเห็นน่าจะยิ้มตัวนี้ยาวปื๊ดเลย น่าจะมีถึง หก น่าจะมีถึงห้า ห้า ผอมแต่ยาวนะครับ ถ้าเป็นสายวัดนาโอเว่นน่าจะได้ตังค์ <laughs> โอเคครับผมเราอากาศเป็นเม็ดยางนะครับเดี๋ยวปลดปล่อยไปนะครับ อ่ะ โอ้ถ้าไม่คลิป gripper นะปลดยากนะครับขอคลิป gripper แล้วกัน ปลดปล่อยไปนะครับ หอมแก้มตีบเลย อือหือ ปลดยากนะครับ เดิน ร้อย เข้าคีบก็จริงนะครับ แต่ว่า ต้องระวัง ระวังเหงือกมันด้วยนะครับ ยากจริง คือจะปล่อยมันด้วยนะครับ ต้องระวัง เอาแค่แบบ พลิกตัวเบ็ดเอานะครับ โอเคครับผม พลิกตัวเบ็ดเอานะครับ แต่ว่าเหงือกไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยที่เดิมนะหอมมากเลย ยังผอม โอ้ มันน่าไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าที่กัดแล้วมันไม่โหดนะ แต่ตัวโหดมันก็กัดโหดเกินนะครับ นี่ครับ เม่นยางแคะนะครับ เวลา เราส่งสายนานนะครับ คือไปตกปลาก็ต้องมีครีมนะครับ แบบเมื่อกี้เลยถ้าไม่มีครีมนะบอกได้คำเดียวว่า โคตรลำบากเลยนะ ก็ฝากเหยื่อด้วยครับ เม่นยางแคะ นี่ครับ เมื่อกี้ก็วัดไม่เต็มนะแต่ว่าปลาวิ่งข้ามมานี่วัดไม่เต็มเราวัดซ้ำไปทีหนึ่ง โอเคครับผมมาแล้วครับเม่นยางแคะปลาตัวแรกของวันนะ แดดออกแล้วเพิ่งหลบฝนฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ พอฝนหยุดตกปุ๊บแดดออกปั๊บเลย โอเคครับผม ก็ฝากเหยื่อด้วย เม่นยางแคะ อยาก เข้ามาดูข้างในหน่อยนะครับข้างในสวยอยู่ อุ้ยจะจะ อุ้ยจะจะขาด เหมือนปลาล่อย ตอนแรก คิดว่ามันปลาตะง่อมอยู่ หรือว่าคิดไปเอง เรียบร้อย อยู่ปะ เรียบร้อยโอ้โหตึงจัดตัวนี้ สุดยอด โอ้โห คันแทบหัก ไอตัวแรก ไซส์เป็นโลผอมไอตัวนี้ โอ้ดูดิ เนี่ยวันนี้โป้มือผมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยนะเดี๋ยวถ่ายรูปไป ไอตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะเสียดาย ตึงจัดตัวนี้ เออ เหลือจะเชื่อ เม่นยางนะครับ บอกแล้วอย่าสะกิดจะติดปาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวหลุดพอดีเลย ไม่ต้องปวดให้เสียเวลา ไป <laughs> ตัวเล็กมากนะครับ โอเคครับผมตัวที่สอง หมายปลาผอบก็ยัง ไม่ได้ปลาใส่ถังนะครับสรุป ยังปล่อยเหมือนเดิม เอา ประเดิมได้สวยนะครับประเดิมได้ปล่อย สงสัยจะปล่อยกันหลุดทั้งวันนี่แหละ ก็ฝากนะครับผม เม่นยางนี่ครับ เมื่อกี้ตัวนิ้วโป้งมือก็ติดนะครับก็ลองดู ใช้งานง่ายมาก ในค่ายมันรัวนะเป็นเหยื่อที่แบบยอดนิยมเลย เม่นยางแคระบอกได้คำเดียวก็ช้าๆนะ ใช้ได้ทุกหมายด้วยลุยป่ามีร่องปลาสวะในตัวนะ ต้องลองครับผม สินค้ามีวางขายทั่วประเทศ ลองหาซื้อดูครับผม จ้ะ ชึบชึบชึบ มีลูกคอกนะครับเห็นลูกคอกอยู่ ตรงปลายปลาย แต่หมายนี้มันน่ามีคอกชะโดด้วยนะครับ ก็ต้อง ลองดู นี่ยังไม่ตีลูกคอกนะตีมาเดียวกัน โอ้ย โดนขึ้นนะ โอ้ ไม่ทัน เรียบร้อย เรียบร้อย ตกปล่อยไปนะครับมา เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวตกปล่อยไปครับใช้เป็นโล ไม่มีชะโดขึ้นน้ำเข้ามาดูชะโดนะ ก็ ปลาเดี่ยวก็ตีได้นะทุกข้อก็ตีได้นะครับ เม่นยางครับผมสีแดงขอคีบเปอร์นะ จะได้ปลดง่ายๆเลย คือถ้าใครจะมาตกซ้ำมันก็ อาจจะไม่กัดแล้วนะครับ อุ้ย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  อุ้ย ไม่คีบแล้วนะ อ่ะครับสูงไปแล้ว โอเคครับผมส่งปล่อยไปนะครับ ทุกข้อ คือ ถ้าเราไม่กินเราก็ปล่อยไปเพราะว่าบางทีมันจะได้เกิดจะเยอะนะ โอเคครับผม เรียบร้อยสุดยอด เหมือนจะเจอปลาช่อนนะครับ ไหน โอ้โห ตัวแห้งเลย <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ครับเนี่ย โอ้โห ตัวแห้งเลยนะครับ ปลาตัวที่สี่ก็มานะครับ <laughs> โอ้ โอ้ แต่โดดมาจากไหนก็ไม่รู้ ฝนมันตกนะครับแล้วก็หยุดไป แล้วปลาคงโดดมาจากบ่อไหนสักบ่อนั่นแหละ โอเคครับผมอ่ะเปิดยก ใส่ถังไปนะ ก็ได้ปลามาสามตัววันนี้ครับไม่ได้ใส่ถังสักตัวแล้วปล่อยหมดเลยอ่ะตัวที่สี่ครับได้ใส่ละปลาจับ <laughs> โอเคครับผม ฝนตกแล้วก็หยุดไปนะครับน่าจะกระโดดขึ้นมาจากคลองข้างทางเนี้ยตรงนี้แหละ เรื่องตัวแห้งเลยโอเคครับผม ปลาฟรี ลองดูนะครับน่าจะยังไม่มีคนตีนะไม่เห็นมีรอยเลย หมายผมเคยได้ชะโดนะครับ ปลาช่อนนะได้ประจำอยู่ แต่รอบนั้นได้ชะโด มีปลาไล่เลยอะ ไม่กล้าวัดนะครับรถมา
ก็ตีข้างล่าง
ฮะ
ก็ตีข้างล่าง
นั่งนั่งท้ายก่อนนะลองมาตีล่างเมื่อกี้นี้มีกัดอยู่ พอดีรถมาพอดีก็เลยไม่ได้วัดนะครับ หมดแค่นี้ รอบแรกก็มีกัดครับคือถ้าตกข้างทางครับผมแนะนำนะครับ ก่อนจะวัดปลานะครับผมแนะนำให้ดูรถก่อนนะครับ ทีวัดมาครับ ไม่ได้ปลานะครับบางทีเหยื่อมันกระโดน ลอยมาอยู่กลางถนนเงี้ยครับรถมาก็อันตรายนะครับ เหมือนรอบเมื่อกี้เนี่ยผมมันผมดูรถก่อนรอรถไปค่อยวัดนะครับบางทีมัน วัดว่าวแล้ว มันจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นนะครับนี่ครับ หนูยางครับผมอันนี้ก็ลงมาตีล่างครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวรถเลย เดี๋ยวผมฝากนะผมไปข้างทางครับผมก็มีกัดอยู่สองทีทีแรกมันรู้ตัวเดียวกันป่ะนะ ถ้าตัวเดียวกันก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละลองตีใหม่นะครับโอเคผมฝากด้วยหนูยางแค่ ยอด มาดูกัน ช่องน้ำไหล น้ำกำลังไหลลงเลย มีสักสักกับไหม เรียบร้อย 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 มาขึ้นมาฝั่งนี้เลย ดีนึกนึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วนะครับ วัดบิน ข้ามฝั่งเลยอะ โหดร้ายโหดเกินไปหน่อยนะครับ ออกมากัดจากเห็นตัวเลยครับตอนแรกมันกัดผิดน้ำมันใสอะพอมันกัดซ้ำมันคาบลากเหยื่อวิ่งลงไปแล้วก็ลดคันวัดเลย นี่ครับ เม่นยางครับผม ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ โดนเลยเม่นยางแคะก็นะครับไซส์สวยๆเลยไซส์สวยเลยช่องน้ำไหล ครับ คนตกคนตกปลาเยอะครับวันนี้ โอเคผมก็ฝากแล้วผมเม่นยางแคะเก่าแต่เก่านะครับหนักเจ็ดกรัม อุ้ยอุ้ย โอเคครับ สะบัดซะ สุดยอด